สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SUPERBOSs นะครับ วันนี้เรา จะมาแปลงกระจกจาก ZX6R เป็น ZX10R กันนะทุกคน ซึ่งอุปกรณ์นี่คือใช้แค่ 2 อย่าง แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ 2 อย่างนี้คือสามารถหาที่ใต้เบาะรถได้เลยนะคุณผู้ชม ไม่ต้องไปหาที่อื่นเลย โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับที่เราจะต้องเตรียมนะครับ คือมี 1 เลย คือเจ้า ไขควงที่อยู่ใต้เบาะรถเนี่ย มี 2 อย่าง ทำไมเราถึงใช้ไขควงนั่นเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกัน ปกติ น็อตของเจ้า กระจกเนี่ยมันจะเป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมคุณผู้ชม แต่เราที่เราจะใช้ไขควงเนี่ย เราจะเอามาเก็บสาย ของเจ้ากระจกของ ZX10 กันนะ มันจะมีสาย ตรงนี้ สายมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม สายที่พาดออกมาเนี่ย เราทำการถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะคุณผู้ชม เราถอดออกแล้วนะ เราก็ ถอดมันออกมา คือดึงลงได้เลย ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ ดึงลงปุ๊บ แล้วเราก็ปกติสายมันจะห้อยอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราทำการพับลง พับเก็บเลย เก็บลงไปปุ๊บ พับเก็บลงไปเลย นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ประกอบให้มันเข้าไป อาจจะทำยากเลยนะ เพราะว่าผมมือเดียวด้วย ไม่ค่อยถนัด แค่นี้มันก็จะได้อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ เอาน็อต ขันเข้าไปในที่เดิม รูเดิมเลย โอเค ขันแน่นละ เสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการแกะเจ้าหกเหลี่ยม โดยใช้ <laughs> ปากแบนเนี่ยงัดมา ใครจะใช้มืองัดก็ได้ครับ แต่มันสนิมมันขึ้นเนาะ เราก็ต้องใช้ปากแบนงัดมา แค่นี้จบ คือ ไขควงเนี่ยเราไม่ใช้ละ เราวางไว้ได้เลย เสร็จแล้วเรามาที่รถของเราเนาะ แล้วก็ไขก่อน ทำการไข ปลดออก ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนน็อตมันคลายแล้วอ่ะมันอาจจะทำให้กระจกหล่นได้นะคุณผู้ชม แล้วก็ เอาไปวางไว้ก่อน อึ๊บ โอเค ตอนนี้กระจกก็ออกเป็นที่เรียบร้อยสองข้าง หน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้ว ถามว่าเราสามารถใช้น็อตตัวเดิมได้ไหม น็อตตัวเนี้ย คำตอบเลยคือสามารถใช้ตัวเดิมได้เลยครับ เราก็ทำการ ปลดน็อตออกก่อน อันนี้วางไว้นี่ก่อนนะ อึ๊บเอาไปทีละ2ตัวก่อนแล้วกันจะได้ง่ายๆ แล้วเราก็เอาเจ้ากระจก ZX10R มาทำการใส่น็อต ได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปได้เลย เดี๋ยวเราทาบเลย ป้าบ เสร็จแล้วก็ทำการ ขันน็อตเจ้าหกเหลี่ยมเข้าไปในรูเหมือนเดิม โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้คุณผู้ชม เราหลอกกันไปเลย เดี๋ยวใส่ข้างนึงก่อน โอเคตอนนี้ก็ ขันแบบไม่แน่นนะ รูปทรงก็จะได้ประมาณนี้ ดูหล่อๆดูเต็มๆเลยนะเวลาเราขับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูมุมมองของคนขับ มันจะดูแบบว่าดูเต็มๆนะหลังจากที่เราเปลี่ยนจากกระจกเจ้า ZX6R มาแล้ว มาใส่เจ้า ZX10 เนี่ยคือจะดูเต็มๆมากเลย โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ